สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะวันนี้หนิงก็จะมาตอบคำถามแล้วก็มาให้แนวทางนะคะวันนี้ตอบค่ะไม่ได้แชร์ หรือว่าเอามาพูดอะไรนะคะคุณพี่จะบอกว่าคุณพี่ก็ไม่ได้นะรุ่นเดียวกันนะคะ50 ปีนะคะจะเดินสายฝอได้ออกเดทเนาะแชทมาแล้วได้ออกเดทอุ้ยก่อนจะพูดต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามกันด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถ้าคุณอยากจะออกเดทนะ50แล้วอ่ะพี่น้องหนิงเขาเรียกหนิงว่าน้องมานะแต่เราไม่ใช่น้องนะคะเราเป็นรุ่นเดียวกันเนาะแล้วเราจะออกเดทนะ การที่คุณออกเดทคุณติดอยู่ว่าเขาชวนไปดื่มเขาชวนไปดื่มอ่ะเขาชวนไปดื่มเขาชวนไป เที่ยว เราอ่ะเป็นผู้หญิงแสนดีนะ50 ปีไม่เคยดื่มเหล้าเลยอยู่มา50 ปีแล้วไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยเข้าผับเข้าบาร์เป็นผู้หญิงที่ดีมากๆคือถ้าคุณจะเดินสายฝอ เดินสายฝออยากจะมีสามีฝรั่งพูดง่ายๆนะคะ ถ้าเราเป็นคนแสนดีในประเทศไทยคือไม่เคยเข้าผับเข้าบาร์ไม่เคยดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไม่เคย นะคะมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเรา แต่ถ้าฝรั่งชวนเราไปนั่งดื่ม ไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องไปดื่มเหล้าเมาปิ้นกับเขา ไม่ต้องนะคะ การเข้าบาร์เข้าผับ เข้าบาร์เข้าร้านอาหารเนี่ยสำหรับฝรั่งเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆนะคะ เขาก็จะนั่งบาร์นั่งผับกันเป็นเรื่องปกติกินบาร์ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยนะคะคำว่าบาร์เนี่ยอาจจะมีเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็เป็นทั้งเครื่องดื่มนะมีแบบมีเคาน์เตอร์ดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีโต๊ะร้านอาหารเป็นโต๊ะให้เรานั่งดื่มอาหารมาสั่งมาดื่มมากินได้พร้อมกันซึ่งฝรั่งเขาก็จะคุ้นเคยกับตรงจุดนี้การที่เราเข้าไปไทยใช่ไหมคะถ้าเขาชวนคุณว่าเอ้ยเนี่ยเราไปนั่งกินข้าวนะไปบาร์กันไปกินข้าวไปดื่มกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก ปัญหาคือเรา ก็พี่ดื่มไม่ได้เนาะคุณพี่บอกว่า ก็พี่ดื่มไม่ได้ พี่ไม่เคยดื่มน้องหนิงจะทำยังไง คำว่าดื่มนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่เหล้าเบียร์ที่เราเข้าใจกัน การนั่งดื่มผลน้ำผลไม้สั่งค็อกเทลม็อกเทลมันเป็นเรื่องปกติ เป็นเครื่องดื่มที่มันมีแอลกอฮอล์ผสมนั่นเองเขาเรียกค็อกเทลค็อกเทลคือมีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสม มากน้อยแล้วแต่ความแรงบางทีอย่างเล่งลองไอแลนด์เนี่ยก็จะมีหลายดีกรีหลายอย่างแอลกอฮอล์หลายอย่างมากผสมลงไปก็จะแรงนิดนึงนะคะถ้าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติมาการิต้งลิต้านะคะ ไม้ทอกไม้ไทยพิงเลดอกเลดี้อะไรอย่างนี้พวกนี้เขาเรียกว่า ค็อกเทลแต่ถ้าเป็นม็อกเทลคำว่าม็อกเทลเนี่ยคือน้ำผลไม้หลาย ๆ อย่างมาผสมกันถูกปะคะหลายคนที่คุ้นเคยที่เก่งก็อาจจะเก่งกว่าหนิงเพราะหนิงก็ไม่ใช่คอดื่มหนิงก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะแต่ที่หนิงรู้ๆมาคือเราที่ดื่มเท่าที่หนิงดื่มก็จะมาการิต้า ไม้ไทย Pink Lady อะไรอย่างเงี้ยที่หนิงดื่มกันนะคะที่หนิงดื่มว่าหนิงก็ดื่มอยู่ประมาณนี้แล้วก็ส่วนมากหนิงก็จะดื่มไวน์ดื่มแชมเปญไปนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติมากๆเลยที่เราไม่ใช่คนคอดื่มหนิงก็ไม่ใช่คนคอดื่มนะคะแต่ถ้าคุณไม่เคยเลยอย่างเงี้ยนะคะคุณก็สั่ง ม็อกเทลม็อกเทลจะเป็นน้ำผลไม้ผสม ซึ่งถ้าคุณไปในร้านไทย ร้านอาหารในไทยบาร์ในไทยเนี่ย คุณบอกเด็กเสิร์ฟได้เด็กเสิร์ฟเขาก็จะทำให้คุณเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตื่นเต้นคุณไม่ต้องไปรู้สึกตกใจไม่ต้องเป็นมองว่าเขาจะเป็นเรียกมองเราว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีหรือเปล่าไม่เกี่ยวเลยเขาดื่มมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่แบบดื่มหัวเมาหัวลาน้ำไม่ใช่คุณสั่งไปนั่งกับเขาคุณอาจจะสั่งค็อกเทลมาหนึ่งแก้วจบ หรือ ถ้าคุณดื่มเบียร์หรือว่าอยากจะหัดดื่มเบียร์คุณก็ดื่มแก้วขวดอะไรก็ว่ากันไปซึ่งคำว่าดื่มไม่จำเป็นจะต้องเป็นพวกแอลกอฮอล์เสมอไปไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหล้า เป็นเบียร์เสมอไป นะคะดื่มชาดื่มกาแฟก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกัน ก็เรียกดื่มเหมือนกันเพราะฉะนั้นการถ้าคุณออกเดทถ้ามันมีลักษณะเขาชวนไปแบบนี้ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องคิดว่าคิดเยอะคิดมากเป็นเรื่องปกติมากค่ะก็ไปค่ะก็สั่งอย่างที่หนิงบอกนะคะเป็นน้ำผลไม้น้ำมะนาวอะไรก็ว่าไปเขาก็เรียกดื่มเหมือนกันซึ่งเขาก็ไม่ได้บังคับให้คุณดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะคะแต่ที่มันน่ากลัวก็คือการที่คุณไปแล้วคุณไม่ได้ภาษานั่นแหละคือน่ากลัวที่สุด ซึ่งมันก็ช่วย การที่เราใช้ Google แปลมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าการใช้ Google แปลภาษาแล้วฝรั่งจะมองว่าเราได้ภาษาเขาก็ยิ่งมองว่าเราไม่ได้ภาษามองว่าเราไม่เข้าใจ เพราะเวลาคุณจะพูดคุณใช้ Google แปลเวลาคุณให้เขาพูดคุณใช้ Google แปลการที่ใช้ Google แปลตลอดมันจะทำให้ฝรั่งรู้สึกไม่อยากคุย มันมองให้เขารู้ตั้งแต่แรกว่ามันไปต่อไม่ได้เขาไม่ชอบแบบนี้ คุยกันไม่รู้เรื่องถ้าผู้ชายคนไหนแบบ รับได้นู่นนี่นั่นก็คือไปต่อได้แต่ถ้าผู้ชายรับไม่ได้หรือเขาไม่ชอบเขาก็เทคุณตั้งแต่เดทแรก เจออย่างที่หลายคนโดนเทตั้งแต่เดทแรกเพราะภาษาไม่ได้ต่อให้คุณสวย ดื่มเก่งเอาใจเก่งทุกสิ่งทุกอย่างเก่งแต่ภาษาไม่ได้ ฝรั่งก็ไม่เอาหนิงบอกว่าบางคน ถ้าบอกมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์โอ้ยสมัยพี่ก็ไม่ได้ภาษานะ เมื่อไหร่ มันไม่ใช่ตอนนี้ อาจจะเป็น10ปีที่แล้ว5ปีที่แล้วอะไรก็ว่ากันไป มันก็แล้วที่สำคัญมันแล้วแต่ฝรั่งด้วย เราไปเปรียบเทียบเอาคู่ของเราเอาคู่ของตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบให้คนอื่นไม่ได้ อย่างหนิงหนิงก็เปรียบไม่ได้ เพราะว่าสไตล์เราคือสไตล์เราสไตล์หนิงคือสไตล์หนิงหนิงถึงไม่บอกว่าเฮ้ยพี่เป็นอย่างนั้นพี่เป็นอย่างนี้ หรือว่าหนิงเป็นอย่างนั้นหนิงผัวหนิงเป็นอย่างนั้นผัวหนิงเป็นอย่างนี้หนิงไม่เคยพูด เพราะคนเราแตกต่างกันหนิงจะบอกว่าเฮ้ยสมัยโน้นสมัยนี้ไม่ได้ เพราะมันคือสมัยนั้นมันไม่ใช่สมัยนี้ที่หา เพราะฉะนั้นหนิงบอกว่าถ้าคุณอยากจะเดินสายฝอสำเร็จประสบความสำเร็จคุณต้อง สื่อสารได้นิดหน่อย ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนเจ้าของภาษาหรอกค่ะ เอาให้พอแบบฟังออกพูดได้ ถ้าอยากได้ก็ไปเรียน ที่เรียนมีเยอะแยะมากมายอยู่ที่ตัวคุณค่ะ ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญในชีวิตนี้ แต่ถ้าคุณเจอฝรั่งคนไหนที่เขารับคุณได้ที่เขาพร้อมที่เขายอมที่เขา อู้ใจดีเหลือเกินอย่างเงี้ย ก็โชคดีของคุณไป แต่ก็มีฝรั่งหลายๆคนที่ไม่โอเคกับเรื่องที่คุยกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงพูดภาษาไม่ได้ ก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าคุณจะเจอใคร คุณก็ต้องเลือกสรรด้วยตัวคุณเองว่าคุณอยากจะเจอแบบไหนเอาอย่างไง นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย